ถ้าไม่ตรงไม่มีทางที่จะเข้าใจพระธรรมพูดได้แค่นี้ เพราะว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเข้าใจพระธรรม ต้องตรงต่อความจริงและคำจริงเปลี่ยนไม่ได้ อย่างธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริง ใครจะเปลี่ยนคะ มิฉะนั้นจะไปรู้ธรรมะที่ไหน จะไปหาธรรมะอะไรมารู้ ต้องสิ่งที่กำลังมีจริงเดี๋ยวนี้แหละ รู้แค่ไหน ว่าธรรมะหมายความว่าอะไร สิ่งนั้นมีจริงแน่นอน เมื่อไหร่ เมื่อเกิดขึ้น ถ้าไม่เกิดมีไหม แล้วใครไปทำให้เกิด ใครก็ทำไม่ได้ แต่มีเหตุปัจจัยที่จะเห็นเห็นเกิด มีปัจจัยที่จะได้ยินได้ยินเกิด กำลังคิดเดี๋ยวนี้นะคะ แต่ละคนหลากหลายตามปัจจัยที่สะสมมา ที่จะคิดอย่างนั้น และความเข้าใจธรรมะค่อยๆปรุงแต่ง ให้ความคิดที่เคยคิดในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะ ค่อยๆมั่นคงต่อความถูกต้องและความจริง เพราะฉะนั้นบารมีเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดค่ะ ที่จะทำให้สามารถรู้ความลึกซึ้งของสิ่งที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้เอง เพราะฉะนั้นแต่ละคำเนี่ยนะคะ เข้าใจอย่างมั่นคง ปลอดโปร่งสบาย ทีละเล็กทีละน้อย ไม่มีเราแต่มีปัจจัย เพราะฉะนั้นก็รู้ว่าปัจจัยของคุณความดี ก็คือความเข้าใจความจริง ตรงต่อความเป็นจริง